Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ช่อง LSM เก้าเก้า Livescore นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ฮะเราจะไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับ เป็นอาร์เจนตินานะ ฟ้าขาวเจอบราซิลครับ วันนี้บิ๊กแมตช์ครับหมูสนุกแน่นอนนะครับ กรรมการเป็นชาวอุรุกวัยครับ อันเกรสนะครับ คู่นี้แข่งหกโมงครึ่งนะ ช่วงเช้าหาดูกันได้เลย สบายๆ ตื่นเช้าหน่อยนะครับ เคยเจอกันมา ยี่สิบหก เกมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มีเสมอ สี่ฮะ แล้วก็อาร์เจนชนะ เจ็ด ครับ แล้วก็เป็นบราซิลชนะ สิบห้า นะ ช่วงหลังน่าจะดีกว่านะครับ ผลงาน หก เกมหลังบราซิลก็ หก เกมชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง นะฮะ ส่วนเจ้าบ้านครับอาร์เจนตินาก็ หก เกมหลังมีเสมอเกมเดียวชนะ ห้า เกมครับฟอร์มดีเหลือเกินครับบราซิลไม่แพ้ที่ สอง เกมนัดเยือนแล้วนะฮะ อือหือฟอร์มโหดเหลือเกิน เมื่อเล่นในบ้านครับอาร์เจนตินาก็ไม่แพ้บราซิลนะ สาม เกมหลังล่าสุดนะ โอ้โห ฟอร์มแม่ง โอ้โห โคตรมันคู่นี้นะ โอกาสออกเสมอสูงเหลือเกิน แล้วก็อาร์เจนตินาชนะ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านนะ ไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ บราซิลเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ บราซิลไปเยือนแพ้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าอาร์เจนตินาเล่นในบ้านเนี่ยไม่แพ้บราซิลเลยนะ ชนะหมดเลยนะครับ ผลงานช่วงหลังนะครับอาร์เจนตินาก็มีชนะอุรุกวัย หนึ่งศูนย์ นะ ชนะเปรู หนึ่งศูนย์ ชนะอุรุกวัย สามศูนย์ แล้วก็มีเสมอครับ และมีชนะโบลิเวีย สามศูนย์ นะครับ ด้านบราซิลเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านชนะอุรุกวัย สี่หนึ่ง ไปเยือนเสมอโคลอมเบียนะ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะเวเนซุเอลา สามหนึ่ง เปิดบ้านชนะเปรู สองศูนย์ ครับ ฟอร์มดีเหมือนกันนะฮะ โอเคมาดูราคาน้ำคู่นี้กันหน่อย เปิดมาสกอร์สูง สอง ลูกควบไหลลงเป็น สอง ลูก สอง ลูกกดต่ำได้เลยนะฮะ คู่นี้กดต่ำครับ คิดว่าเฉือนๆนะ ไม่เกิน สอง ลูกแหละ สองสามแมตช์ที่แล้วก็ยิงกันไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับ เปิดมาที่อาร์เจนตินาต่อปปว่ะ จาก หนึ่งจุดหนึ่งสาม ไหลลงไป ศูนย์จุดแปดสาม แล้วนะครับ คู่นี้เชียร์อาร์เจนตินาราคาปปดีกว่า ดูราคาบราซิลเด็กก็โดดเลยนะ จาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ ไหลขึ้นมาได้เต็มเลยนะ ราคาเจ้าบ้านไหลลงนะ จาก สองจุดห้าศูนย์ ไหลลงเป็น สองจุดศูนย์ห้า นะ หูไหลเยอะด้วยนะ เชียร์อาร์เจนตินาแล้วล่ะวันนี้นะครับ ไปไปเล่นอาร์เจนตินากัน คู่นี้เปิดมา สาม ราคานะ ถ้าราคาเสมอ ศูนย์จุดห้าหก หูน้อยเหลือเกินนะ กดไม่ได้นะ ราคาปอที่อาร์เจนตินาดีกว่า ศูนย์จุดแปดเจ็ด มีโอกาสออกชนะเยอะเลยนะครับ คู่นี้จัดได้เลยที่อาร์เจนตินา ราคาสกอร์ต่ำเท่าไหร่ สอง ลูกควบอ่ะ สอง ลูกครึ่งอ่ะ เลี่ยงสกอร์ต่ำแล้วกัน แต่คู่นี้เชียร์อาร์เจนตินาดีกว่าครับ คิดว่าไม่แพ้นะ เต็มที่เสมอหารครึ่งรับได้ แต่โอกาสชนะอาร์เจนตินาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คู่นี้เผลอๆเฉือนๆนะ หนึ่งศูนย์ เหมือนเดิมครับ จัดได้เลยที่อาร์เจนตินานะครับ ส่วนคู่ที่สองครับจะอยู่ที่บอลโลกครับ โซนอเมริกาใต้ครับ เป็นคู่ระหว่างโบลิเวียเจออุรุกวัยคู่นี้แข่งตีสามนะครับ กรรมการเป็นชาวบราซิลครับวินตันนะฮะ ใครเจอมา สิบสอง เกมครับ ก็เป็นเสมอสองครับ เป็นทีมเยือนชนะเก้านะ มีแพ้เกมเดียวนะ โอ้โห อุรุกวัยฟอร์มโหดกว่านะ เจอกันมานะครับ ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อุรุกวัยครับ ก็ชนะสองเกมครับ เสมอเกมหนึ่งแพ้ถึงสามเกมครับ ส่วนโบลิเวียหกเกมหลังก็แพ้สามชนะสามนะครับ อุรุกวัยไม่ชนะสี่เกมล่าสุดนะฮะ โบลิเวียไม่ชนะสี่เกมล่าสุดไม่เจออุรุกวัยครับ แต่อุรุกวัยตอนนี้ฟอร์มไม่ดีนะ โบลิเวียฟอร์มดีกว่านะครับผลงานเจอกันมาอุรุกวัยชนะ สี่สอง ชนะ สองศูนย์ ชนะ สี่สอง แล้วก็ชนะ สองศูนย์ ครับอุรุกวัยค่อนข้างเหนือกว่าเยอะเลยนะฮะผลงานช่วงหลังโบลิเวียแพ้เปรู สามศูนย์ นะแพ้เอลซัลวาดอร์ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านชนะปารากวัย สี่ศูนย์ เปิดบ้านชนะเปรู หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้ฟอร์มโบลิเวียในบ้านไม่ธรรมดาเว้ย อุรุกวัยแพ้บราซิล สี่หนึ่ง แพ้อาร์เจนตินา หนึ่งศูนย์ อ๋อแพ้อาร์เจน สามศูนย์ ดูสามเกมหลังเนี่ยเจออาร์เจนเจอบราซิลเจออาร์เจนฮะมันก็เลยฟอร์มยวบนะส่วนฟอร์มอื่นๆก็ถือว่าใช้ได้ชนะโบลิเวีย สี่สอง ชนะเอกวาดอร์ หนึ่งศูนย์ นะเออโอเคสามเกมหลังเนี่ยวัดไม่ได้แล้วทีมแม่งแข็งเกินนะบราซิลเจน่าตอนนี้แม่งฮอตจริงๆนะฮะ มาดูราคาน้ำคู่นี้กันหน่อยเปิดมาสกอร์สูงสองลูกควบกดสูงได้นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับเป็นอุรุกวัยต่อครึ่งลูกไหลลงเป็นปปคู่นี้อุรุกวัยอยู่แล้วแหละนะฮะไม่แพ้หรอกฮะ แค่ฟอร์มที่หลังไม่ดีเท่านั้นเองเจอกันมาเนี่ยโหสี่ลูกสี่สอง สองศูนย์นะฮะ ราคาเจ้าบ้านไหลลงนะจาก สามจุดหกศูนย์ ไป สามจุดสามศูนย์ นะครับถ้าราคาต่อแพงนะก็ลองได้นะครับโอเคไปดูราคากัน คู่นี้เปิดมาสามราคาอุรุกวัยไปเยือนฮะต่อปป ศูนย์จุดเก้า นะเสมอเท่าไหร่ ศูนย์จุดหก เท่าครึ่งลูกได้เต็มคู่นี้อยู่อุรุกวัยดีกว่าคิดว่าไม่แพ้นะมีโอกาสชนะสูงเลยจัดได้เลยที่อุรุกวัยครับอ่ะคิดว่ามีโอกาสชนะเยอะมากครับจัดได้เลยที่อุรุกวัยครับโอเคราคาปปเท่านั้นนะครับเชียร์ได้เลยที่อุรุกวัยนะฮะก็ทีเด็ดสองตัวคู่แรกอาร์เจนตินาครับในบ้านคิดว่าไม่ธรรมดานะปปมีโอกาสชนะสูงเลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับอุรุกวัยไปเยือนครับเจอกันมาอุรุกวัยดูดีกว่าเยอะเลยนะฮะฟอร์มที่หลังแค่หลุดแพ้เจอทีมใหญ่บราซิลเจน่าครับสามเกมติดต่อกันนะก็เลยไม่ไหวครับสถิติไม่ดีช่วงหลังนะครับแต่เจอกันมาดีกว่าเยอะเลยครับเชียร์อุรุกวัยได้ครับคิดว่า หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ น่าจะมีนะครับจัดได้เลยที่อุรุกวัยนะครับแนะนำไว้ดีๆครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับรักกันชอบกันก็เข้ามาเชียร์ด้วยกันนะครับฟุตบอลก็บวกกันหลายวันนะครับบวกกันแทบทุกวันนะฮะก็ตามกันมาได้เลยครับยังไงวันนี้ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
For myself, I'm in the corner.